เกิดเหตุโรงงานพลุระเบิดค่ะที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งฉีดน้ำสกัดป้องกันการเกิดเหตุระเบิดซ้ำค่ะ โดยที่เกิดเหตุนั้นเป็นโรงงานพลุขนาดเล็กค่ะ แล้วก็ยังเป็นบ้านพักอาศัยด้วยนะคะ อยู่ที่ตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต่างก็ช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้อยู่ค่ะ แต่จังหวะนั้นเนี่ยมันเกิดมีการระเบิดขึ้นมาอีกครั้งนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหาที่หลบกันอย่างวุ่นวายโอลหม่านทีเดียว โดยเบื้องต้นเหตุการณ์นี้พบผู้บาดเจ็บ1ราย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองค่ะ ไม่พบผู้เสียชีวิตนะคะ จากนั้นก็มีการทำการกันพื้นที่โดยรอบโรงงานพลุที่เกิดเหตุเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าไปบริเวณใกล้เคียง เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดเหตุระเบิดซ้ำขึ้นมาอีกค่ะ โดยเจ้าหน้าที่นะคะ ตอนนี้ก็เร่งตรวจสอบที่เกิดเหตุซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหาสาเหตุของโรงงานพลุระเบิดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ